เคลื่อนไหวหลังโดนติ ใหม่ดาวิกาเจอดราม่าแม่หยัวหน้าฝรั่งผอมไปค่ะ ใหม่ดาวิกาเคลื่อนไหวหลังโดนติ่งหน้าฝรั่งผอมไปในซีรีส์แม่หยัววอนแฟนๆอย่าทะเลาะกัน ยอมรับคำติชมมันคือความจริง เผยโอเคกับรูปร่างตัวเองในตอนนี้แล้ว เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่เรียกเสียงฮือฮาหนักมากในโลกโซเชียลสำหรับแม่หยัวซีรีส์พีเรียดอิงประวัติศาสตร์ฟอร์มยักษ์ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากแม่อยู่หัวเท้าศรีสุดาจันทร์องค์เดียวแห่งอโยธยาค่ะ งานนี้นางเอกสาวตาโตใหม่ดาวิการับบทเป็นจินดาเท้าศรีสุดาจันทร์ก็ใส่ไม่ยั้ง ทุ่มเทกับบทบาทเต็มที่ จนได้รับเสียงชื่นชมจากแฟนๆอย่างล้นหลาม ทั้งความสวยสะกดตาจับใจคนดูและ inner อินใจ ที่เห็นแล้วถึงกับขนลุกเวอร์ ทำเอาแฟนๆแห่ชมว่าสมบทบาทมาก แต่ก็มิวายค่ะ มีชาวเน็ตบางส่วนไม่เห็นด้วยเข้ามาติงว่าสาวใหม่ไม่ค่อยเหมาะสมกับบทบาทนี้เท่าไหร่นัก เพราะหน้าฝรั่งขัดกับลุคสาวไทยในอดีต ทั้งยังมีบางคอมเมนต์วิจารณ์รูปร่างว่าสาวใหม่นั้นผอมเกินไปอีกด้วย จนกลายเป็นกระแสตอบโต้กันมาในแพลตฟอร์ม X ถึงความเหมาะสมในบทบาทค่ะ ล่าสุดเรื่องนี้ก็ถึงหูสาวใหม่แล้วค่ะ เจ้าตัวไม่ปล่อยให้เกิดดราม่านาน รีบออกมาชี้แจงผ่านทางแพลตฟอร์ม X ว่า ถ้าพี่แฟนคลับรักใหม่อย่าตีกันนะคะ ใหม่ไม่ชอบเห็นคนตีกัน ใหม่เข้าไปดูแท็กตัวเองแล้ว ใหม่อยากเห็นแต่รอยยิ้ม อยากเห็นแต่ความรัก อยากเข้าไปอ่านแล้วมีกำลังใจในการทำงานค่ะ